มาบอกดวงเช้าวันอาทิตย์นะคะ หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์แบบรวมนะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น หนึ่ง มีนาคมเช้าวันอาทิตย์ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า การเริ่มต้น การเรียนรู้ การศึกษาหาความรู้ไม่มีวันจบสิ้น วันนี้คุณหาความรู้ใส่ตัว ไม่ว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่จะใช้ในการทำงานของคุณ เป็นการหาความรู้ บางคนก็ไปอบรม ไปเรียนคอร์สสั้นๆ เป็นการฝึกฝนเพื่อให้เกิดชำนาญ เพื่อจะได้มาบอกต่อหรือสั่งสอนผู้คนต่อไป วันนี้เรียกว่าเป็นวันที่หาความรู้ใส่ตัว การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์ วันที่สองมีนาคม คุณได้ไพ่หกถ้วยค่ะ ความทรงจำที่ดีในอดีตนะคะ คุณนึกถึงอดีตตั้งแต่เยาว์วัย นึกถึงญาติพี่น้อง คนที่เคยรักคุณ คนที่ให้ความรักคุณ มันอยู่ในความทรงจำ หรือการกลับไปบ้านเกิด หรือว่าหวนคิดที่จะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด ที่ใดที่หนึ่ง การไปเจอเพื่อนเก่า มิตรภาพเก่าๆ วันนี้อยู่ในความทรงจำของคุณนะคะ สาม มีนาคมค่ะ ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่สามเหรียญค่ะ ธุรกิจการงานของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ โชคลาภการเงินมีอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่คุณลงแรงลงทุนไปกำลังได้รับผลตอบแทนนะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆในวันนี้ มีกำไร มีความเจริญก้าวหน้า มีการพัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยดีค่ะ สี่ มีนาคมเช้าวันอาทิตย์ คุณได้ไพ่สองเหรียญ การหมุนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ความมั่นคง แล้วก็ความมั่นใจ เป็นวันที่สร้างสมดุล ให้อยู่ในความพอดี การปรับความรู้สึก การปรับเปลี่ยน วิถีชีวิต การใช้จ่ายเงิน เพื่อเป็นไปใน ในทางที่ดี ในทางที่สมดุล ระหว่างรายรับกับรายจ่ายค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ สมัยปัจจุบันนี้ การรู้จักหาเงิน การรู้จักใช้เงิน การรู้จักเก็บ การรู้จักลงทุน เป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็ การใช้เงินให้อยู่ ในความพอดี รายรับกับรายจ่ายต้อง สมดุลกัน ถ้าคุณมีรายรับมากกว่ารายจ่าย คุณก็ไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ถ้าคุณมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ คุณจะขาด อาจจะเป็นหนี้ ก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เงิน วันนี้ได้มาเท่าไหร่ ควรใช้เท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์ วันที่ห้ามีนาคมค่ะ คุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้า ตำแหน่งงาน ภาระหน้าที่ที่คุณทำ คุณทำได้ดีมากนะคะ ไพ่ของคนเก่ง ชาววันอาทิตย์ ไม่ว่าหญิงหรือชาย คุณเป็นคนเก่งในการทำงาน ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก แต่คุณไม่เคยยอมแพ้ค่ะ ชัยชนะจึงเป็นของคุณ ชาววันอาทิตย์นะคะ คุณได้ชื่อว่า เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์ พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมา เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับ ทุกๆคนนะคะ ในการใช้ชีวิตแต่ละวัน หมอดูคำทำนายไพ่ยิปซี เราเป็นเพียงผู้บอกทาง คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีสุข มีทุกข์ ร่ำรวยหรือยากจน อยู่ที่ตัวคุณสามารถเลือกได้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ กดติดตามใหม่ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ